ต้นข้าวมันเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน คันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนา ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ เอาไม้คืนมาเป็นไมโครโฟน โอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกลาง บางคนก็เคาะกะลามีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมาย สบายสบายสนุกจริงๆ
ต่อมาเรามารับฟังเรื่องย่อของแก้วหน้าม้ากันค่ะ ณ กรุงมิถิลา มีกษัตริย์ปกครองเมืองคือท้าวมงคลราช ทรงมีพระมเหสีนามว่านางมณฑา ทั้งสองพระองค์ได้ให้กำเนิดบุตรชายรูปงามนามว่าพระพินทอง อยู่มาวันหนึ่ง พระพินทองทรงว่าวกับพระพี่เลี้ยงในเขตพระราชวังอย่างสนุกสนาน แต่ทว่าเกิดลมแรงทำให้ว่าวใบโปรดของพระพินทองขาด และปลิวไปตกกลางท้องนา ใกล้กับที่อยู่อาศัยของตายาย และมีบุตรสาวหน้าตาอัปลักษณ์ นามว่านางแก้วหรือแก้วหน้าม้า นางเป็นหญิงสาวชาวบ้าน มีหน้าตาเหมือนม้า ทำให้นางไม่มีสามี แต่นางมีความฉลาดเป็นอย่างมาก เมื่อนางแก้วเก็บว่าวของพระพินทองได้ จึงขอรางวัลตอบแทน โดยขอให้ตนได้เป็นพระมเหสีของพระพินทอง ด้วยความเสียดายว่าวใบโปรด พระพี่เลี้ยงจึงกระซิบบอกให้พระพินทองตกลงรับนางเป็นพระมเหสี เพื่อให้ได้ว่าวคืน จากนั้นจึงค่อยคิดหาวิธีทิ้งนางแก้วเสีย พระพินทองจึงตอบตกลง และบอกให้นางแก้วรอตนอีกสามวันจะมารับเข้าวัง แต่เมื่อครบกำหนดสามวันกลับไร้วี่แววของพระพินทอง นางแก้วจึงได้ให้ตายายเข้าไปในวัง เพื่อทวงสัญญาให้แก่ตน แต่ทว่าเมื่อตายายกลับมาบ้านได้บอกนางแก้วว่ามีข้อแม้ก็คือ ต้องตัดเขาพระสุเมรุมาถวายท้าวมงคลราชเสียก่อน จึงจะได้เป็นพระมเหสีของพระพินทอง หากนำเขาพระสุเมรุมาไม่ได้จะถูกประหารชีวิต นางแก้วจึงออกเดินทางเข้าป่าไป ด้วยความโชคดีได้พบกับพระฤาษี จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระฤาษีฟัง พระฤาษีเกิดความสงสาร จึงมอบของวิเศษให้แก่นางแก้ว คือเรือเหาะและมีดพร้าวิเศษ เมื่อนางแก้วตัดเขาพระสุเมรุได้สำเร็จ จึงนำไปถวายท้าวมงคลราช ท้าวมงคลราชเห็นดังนั้น จึงจำใจยอมรับนางแก้วเป็นพระมเหสีของพระพินทอง เมื่อตัดคำมั่นสัญญาไปแล้ว ตนนั้นเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ เมื่อนางแก้วเข้ามาอยู่ในวัง พระพินทองรู้สึกอับอายที่มีพระมเหสีเป็นม้า จึงด่าและต่อว่านางแก้วสารพัด แต่มิอาจทำให้นางแก้วยอมแพ้ถอดใจไปได้ ซ้ำยังจะลวนลามปลุกปล้ำพระพินทอง จนวันหนึ่งพระพินทองทนไม่ไหว จึงขอพระบิดาไปอยู่ในป่า ท้าวมงคลราชรู้สึกสงสารบุตรชาย ประจวบกับนึกขึ้นได้ว่าเมืองกรุงโรมวิถีมีพระราชธิดา ท้าวมงคลราชจึงคิดจะส่งพระพินทองไปยังเมืองกรุงโรมวิถี เพื่อไปอภิเษกสมรสกับนางทัศมาลี นางแก้วได้ข่าวดังนั้น จึงไปขอความช่วยเหลือจากพระฤาษี ท่านจึงให้มนต์บทหนึ่งทำให้นางแก้วแปลงกายเป็นสาวงาม นางแก้วจึงรีบตามพระพินทองไปยังเมืองกรุงโรมวิถีทันที และได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้าน นามว่านางมณี
เมื่อพระพินทองมาถึงเมืองโรมวิถี จึงเข้าอภิเษกสมรสกับนางทัศมาลีทันที วันหนึ่ง พระพินทองออกมาเที่ยวชมบ้านเมือง จึงได้พบกับนางมณีเข้า ทำให้พระพินทองหลงรักนางในที่สุด หลังจากนั้น พระพินทองก็ลักลอบร่วมรักกับนางมณีจนตั้งครรภ์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้าวมงคลราชได้ส่งพระราชสารให้พระพินทองกลับเมือง พระพินทองอ้อนวอนให้นางมณีไปกับตน แต่นางมณีไม่ยอม พระพินทองจึงมอบแหวนให้แก่นางมณีไว้ เมื่อนางแก้วหรือนางมณีคลอดบุตร จึงพาไปหาพระฤาษี และได้อาศัยอยู่ที่พระอาสม เพื่อให้ท่านคอยดูแลและอบรมสั่งสอนบุตรของตน ระหว่างทางกลับเมืองมิถิลา พระพินทองได้หลงเข้าไปในเมืองยักษ์ และถูกยักษ์จับตัวไปหวังว่าจะกิน เมื่อพระฤาษีรู้เรื่องจากฌานของตน จึงบอกให้นางแก้วรีบไปช่วยพระสวามี นางแก้วจึงได้ปลอมตัวเป็นมานพเพื่อไปต่อสู้กับยักษ์ และช่วยเหลือพระพินทองไว้ได้สำเร็จ เมื่อต่อสู้กับยักษ์ชนะแล้ว เมืองยักษ์จึงตกเป็นของพระพินทอง รวมทั้งบุตรสาวทั้งสองของกษัตริย์เมืองยักษ์ด้วย บุตรสาวทั้งสองมีนามว่านางสร้อยสุวรรณและนางจันทร พระพินทองจึงยกนางทั้งสองให้แก่มานพ มานพได้พานางยักษ์ทั้งสองขึ้นเรือเหาะไปยังอาสมพระฤาษีและแปลงกายเป็นนางมณี พร้อมทั้งรับสั่งห้ามเล่าเรื่องนี้ให้แก่ใครฟังแม้กระทั่งพระพินทอง เมื่อตกลงกันเรียบร้อย จึงแปลงกายเป็นมานพและนำนางยักษ์ทั้งสองตนไปคืนพระพินทอง พร้อมทั้งกลับเมืองมิถิลา เมื่อถึงเมืองมิถิลา นางแก้วได้พาบุตรออกมารับพระพินทอง พระพินทองพางด่าทอนางแก้วสารพัด พร้อมทั้งสังเกตเห็นแหวนที่มือของบุตรของนางแก้ว ก็คิดว่านางแก้วต้องไปขโมยแหวนและบุตรของนางมณีเป็นแน่ จนกระทั่งพระพินทองรู้ความจริงจากนางยักษ์ทั้งสองว่า นางแก้วและนางมณีคือคนเดียวกัน พระพินทองจึงวางแผนกับนางยักษ์ทั้งสองเพื่อทำลายรูปม้า โดยให้นางทั้งสองล่อให้นางแก้วถอดรูปม้าให้ชม จากนั้นพระพินทองจึงขโมยรูปม้าไปทำลาย นางแก้วโกรธและเสียใจมาก พระพินทองจึงง้อนางแก้วอยู่นาน แต่สุดท้ายทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งนางทัศมาลีมาตามพระพินทองที่เมืองมิถิลา และเกิดการทะเลาะกันระหว่างนางแก้วกับนางทัศมาลี และเรื่องแก้วหน้าม้าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้